สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ ตอนนี้ก็พบกับช่องครัวบ้านนา Channel
ตอนนี้ ครัวบ้านนา Channel
วันนี้เราก็จะมาทำเผาปลานิลกันนะคะ ดูปลานิลที่เราซื้อมาค่ะ
ไปกันเลย
ล้างเลยล้างเลย
ขั้นแรกนะคะ เราก็จะมาล้างปลานิลนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเอาเมือกของปลานิลออกนะคะ โดยการเอาเกลือนะคะ ถูถูถูค่ะ
บุ้ยเกล็ดปลาแบบลุ่งมาก พริกนะพริกนะ
ถ้าไม่เอาเมือกออกนะคะ มันจะคาวค่ะ
คอลลาเจนเน้น
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาเอาเกลือโรยปลานิลกันค่ะ เยอะๆนะคะ เพราะว่าเรา เผาปลานิลนะคะ
เค็มจ้า
บ่เค็ม
แล้วก็ตีตัว มันเป็นข้างนอกมัน แล้วมัน
วัยรุ่นไม่กล้าเฮ็ดหยัง
โรยเซฟอีตักเลย
ไปยังไงไป
มันติดแน่นอน
พอแล้ว
เผาปลา เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะทุกคน
เราก็จะไปดังไฟต่อนะทุกคน ดังไฟเหรอวะ
ไปดังไฟบัน
มาทำน้ำจิ้มกันนะคะ
เนี่ยหน่อยๆ
เจอน้ำตาไปยังเลย
ใส่พริกเลยจ้า
เก็บมาหน่อยเห็นน้ำจิ้ม
ปากโทรศัพท์มา
ผงนัวนิดนึง ว่าพี่แบบไหนสู
เออพี่มันหน่อย เป็นยังไง สองตัวมัน
กูก็บอกกับหมู่เขาว่า
อาหารวันนี้เป็นยังไงคะ
อร่อยค่ะ
น้องเขา
ตายแซ่บบ่
แซ่บแล้วเนาะ
แซ่บแล้วเนาะ ดูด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 
แล้วฝากคืออย่างบ่สัว นี่นะคะ
ฝากซื้อน้ำน้องคาย
ฝาก ฝากหาผัว ผู้บ่าวผู้บ่าวเนี่ย